ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พนาทองมีคมนักวิชาการด้านสื่อมวลชน อดีตอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครน ข้อความว่าบ้านเรามักรับข่าวสารเรื่องรัสเซียและยูเครนจากมุมมองของโลกตะวันตก คนไทยจึงมักมีภาพของรัสเซียเป็นผู้ร้าย โดยที่เราไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมรัสเซียจึงมีพฤติกรรมก้าวร้าวเช่นนั้น ถ้าจะเข้าใจปูตินต้องย้อนกลับไปถึงครั้งล่มสลายของสหภาพโซเวียต ครั้งนั้นเมื่อมีการประกาศสิ้นสุดสงครามเย็น มีการประชุมสุดยอดระหว่างกอร์บาชอฟกับจอร์จบุช และต่อมาหลังจากนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศเจมส์เบเกอร์ของอเมริกัน ได้แถลงให้ความมั่นใจกับรัสเซีย ว่าคงกำลังของนาโต้ในเยอรมัน เพียงเป็นไปตามพันธะในสนธิสัญญานาโต้จะไม่ขยายเขตอำนาจเข้าไปตะวันออกแม้แต่นิ้วเดียว หลังการล่มสลายของโซเวียต จอห์นเมเจอร์นายกอังกฤษก็ให้คำมั่นว่าจะไม่มีการเสริมความเข้มแข็งให้กับนาโต้วันเวลาหลังผ่านไป สามสิบ ปี นาโต้กลับขยายกลุ่มประเทศในสังกัดเข้าไปประชิดพรมแดนรัสเซีย จะเรียกว่าจอกคอหอยก็ว่าได้ แต่พรมแดนร่วมแนวสั้นๆกับรัสเซียและสแกนดิเนเวีย ปัจจุบันนาโต้ขยายรวมเอาประเทศในกลุ่มบอลติก ที่เคยเป็นรัฐในสหภาพโซเวียต สามแห่ง เข้าเป็นประเทศสมาชิกนาโต้เขตรอยต่ออำนาจที่เคยเป็นแนวสั้นๆ ได้ขยายเข้าไปทางตะวันออกมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และเข้าไปประชิดเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เมืองใหญ่อันดับสองของรัสเซียแค่ไม่ถึง สองร้อย กิโลเมตร และห่างจากมอสโกราวๆ หกร้อย กิโลเมตรเท่านั้น มีประเทศในอดีตกลุ่มวอร์ซอแพคถึง เจ็ด ประเทศที่แปรพักตร์ไปเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ ยังมีการสัญญาแบบไม่เป็นทางการอีกด้วยว่าที่สุดแล้วนาโต้จะรับยูเครนและจอร์เจียเข้าเป็นสมาชิกอีกด้วย ถ้าอยากเข้าใจสถานการณ์ก็ต้องเข้าใจมหาอำนาจและการรักษาฐานป้องกันประเทศของประเทศเหล่านี้ เมื่อครั้งเกิดวิกฤตคิวบาโซเวียตไปตั้งฐานทัพในคิวบาและขนจรวดไปติดตั้ง ทั้งๆที่คิวบาก็เป็นประเทศอิสระและอยู่ห่างจากอเมริกากว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร อเมริกันก็ยอมรับไม่ได้และส่งกำลังทางเรือไปปิดล้อมคิวบา เอาเรือรบไปเผชิญหน้าสกัดกองเรือโซเวียตกลางทะเลหลวง มาครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน รัสเซียรู้สึกว่าฝ่ายตะวันตกปิดล้อมใกล้เข้ามาทุกทีจนจ่อคอหอย เป็นจุดที่มหาอำนาจแบบรัสเซียถอยไม่ได้อีกแล้ว เพราะหากเกิดสงครามขึ้นมา พิสัยการรบใกล้ๆแบบนี้ ไม่มีทางป้องกันตัวได้ทัน ถ้าเกิดถูกโจมตีด้วยจรวดหรือเครื่องบินรบสมัยใหม่ ยังมีภัยคุกคามเรื่องการทำสนธิสัญญาป้องกันร่วมระหว่างกัน หรือการเข้าเป็นสมาชิกของประเทศนาโต้ เช่น ถ้ายูเครนบุกเข้ายึดไครเมีย และเป็นสมาชิกนาโต้ด้วย นั่นจะดึงให้รัสเซียต้องทำสงครามกับกลุ่มประเทศในยุโรปและอเมริกาไปด้วย ในสายตาของรัสเซียพวกเขามองว่าอดีตรัฐในโซเวียตเช่นยูเครนและเบลารุสเป็นเสมือนญาติใกล้ชิดเนื้อเดียวกัน มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมร่วมกัน มีคนรัสเซียหรือผู้รัสเซียจำนวนมากในประเทศเหล่านี้ รัสเซียในฐานะแกนกลางของสหภาพโซเวียต เคยช่วยเหลือเกื้อหนุนรัฐเหล่านี้มามาก เมื่อรัสเซียเปลี่ยนเป็นประเทศอุตสาหกรรม ก็ได้เผื่อแพร่การพัฒนาให้ช่วยสร้างอุตสาหกรรม สร้างเศรษฐกิจ และให้อาวุธแก่รัฐในสหภาพเหล่านี้ ครั้งสหภาพโซเวียตเกิดการล่มสลาย ก็มีแต่รัสเซียนี่เองที่ยอมก้มหน้าแบกรับภาระหนี้และพันธะต่างๆ แทนสมาชิกอื่นๆ ดังนั้นความบาดหมางที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา จึงเป็นเพราะมีคนนอกเข้าไปปลุกปั่นยุแยง และเกิดจากการแสวงหาอำนาจ ส่วนตัวของนักการเมืองที่อิงศัตรูร่วมมือกับประเทศที่เป็นอริ นี่เป็นมุมมองโดยประมาณของรัสเซีย วันนี้สื่อและคนส่วนใหญ่รับรู้ข่าวสารจากโลกตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ สำนักข่าวใหญ่ๆ ที่ป้อนข่าวให้สื่อไทยล้วนเป็นสื่อค่ายตะวันตกทั้งสิ้น การรับรู้มุมมองของรัสเซียด้วย จะทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้น และไม่ไปหลงเชียร์ข้างใดข้างหนึ่ง จนประโยชน์ประเทศไทยเสียไป พึงระลึกเสมอว่าสงครามคือความเดือดร้อนที่จะกระทบทั่วโลก รวมถึงตัวเราทุกคน สงครามไม่ใช่การเชียร์มวย